นี้เราจะมารีวิวแบบพลีชีพรักษาสิวยังไงแล้วทำยังไงมันแบบมันดีขึ้นจริงไหมไม่รู้จะทำยังไงและใช้สกินแคร์ก็แล้วล้างหน้าแบบที่ทุกคนบอกว่าดีก็แล้วมันก็ยังแบบ ก็ยังไม่หายคิดว่าปีนี้แหละจะตั้งปณิธานว่าฉันจะต้องแบบทายาทุกตัวทำตามที่หมอสั่งแล้วก็จะมาขอเลเซอร์ค่ะภายในวันนี้ให้หมดเสียค่าหมอ2รอบดูเลเซอร์มันนานมากต้องมาเสียเที่ยวแบบเนี้ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนหมวยนะ กลับมากับ vlog หน้าสดแบบนี้เนาะเพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิวแบบพลีชีพเกี่ยวกับเรื่องสิวของหมวยนั่นเอง ก็คิดว่า plan จะทำคลิปนี้มานานมากแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีเพราะว่ามันเหมือนแบบมันยังไม่มีช่วงที่แบบเรารู้สึกว่าเราหายดีแล้วจนเราจะสามารถมารีวิวให้ทุกคนฟังได้เนาะถามว่าตอนนี้หายหรือยังก็ยังอยู่ดีแต่ว่าคิดว่ามันก็อยู่ในช่วงที่เราอะตั้ง goal ของปีนี้ไว้แล้วว่าเราจะต้องสิวหายให้ได้ภายในปีนี้ <laughs> ก็เลยคิดว่าอ่ะมันก็น่าจะเป็นแบบเหมือน journey ของเราไปได้ว่าเราแบบรักษาสิวยังไงแล้วทำยังไงมันแบบมันดีขึ้นจริงไหมแล้วให้เหมือนทุกคนอะ get along ไปกับเราว่าแบบระหว่างทางที่เรากว่าจะแบบสิวหายหน้าใสแล้วมันจะใสจริงหรือเปล่ายังไม่รู้นะเพราะยังไม่เห็นผลลัพธ์ใช่ไหมแต่อยากให้ทุกคนลองรอดูไปพร้อมๆกันกับ journey เรื่องสิวของเรา ก่อนอื่นก็ต้องขอเล่าก่อนว่าหมวยเนี่ยเป็นสิวมาก็นานมากแล้วแหละตั้งแต่แบบช่วงม.ปลายเนาะจนถึงแบบมหาลัยก็คือยังแบบมันเป็นหายๆทุกคนคือด้วยความที่สิวมันอาจจะไม่ได้ดูเยอะมากหรือเยอะก็เยอะแหละ <laughs> มันเยอะแต่ว่ามันแบบด้วยความที่มันไม่ได้ขึ้นแบบเต็มหน้าแบบผุดๆพร้อมๆกันอ่ะมันก็จะแบบเป็นหายๆแบบช่วงเมนมาก็จะยิ่งแบบสิวผุดเยอะมากแล้วก็ถ้าช่วงไหนที่แบบว่า แบบหน้าไม่สะอาดสกปรกหรือแต่งหน้าบ่อยเนี่ยมันก็จะเป็นสิวขึ้นแบบจุดเดิมๆซ้ำๆอ่ะที่มันเป็นแบบหน้าบางอ่ะเพราะว่าคือหมวยเหมือนเป็นปัญหาที่แบบเรื่องแผลเป็นอ่ะเหมือนมันเป็นแบบสิวพอแบบสิวมันหายใช่ป่ะมันทิ้งพวกรอยแผลเป็นเอาไว้แบบรอยดำรอยแดงเงี้ยแล้วที่มันหนักๆเนี่ยคือรอยเส้นเลือดที่แก้มฝั่งซ้ายเนี่ยทุกคนดูก็คือเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยแล้วมันเหมือนทำให้หน้ามันเหมือนหน้าเราอ่ะมันบางไปแล้วแล้วพอทุกครั้งที่สิวมันจะขึ้นมันจะขึ้นจุดเดิมๆแถวๆเนี้ยตลอดซ้ำๆแล้วก็ฝั่งนี้ก็เริ่มเหมือนแบบเริ่มมีแล้วเริ่มเป็นแบบรอยแดงรอยดำขึ้นมา เนี่ยแล้วมันเป็นปัญหาที่แบบคนเป็นสิวทุกคนน่าจะเข้าใจว่าพอมันไม่หายแล้วมันขึ้นจุดเดิมๆอ่ะมันทำให้เราแบบ ไม่รู้จะทำยังไงและใช้สกินแคร์ก็แล้วล้างหน้าแบบที่ทุกคนบอกว่าดีก็แล้วมันก็ยังแบบ ก็ยังไม่หายแล้วด้วยความเป็นคนที่หน้าบางมั้งก็คงแบบแพ้ทุกอย่างที่ทุกคนแนะนำใครป้ายยาอะไรคือกูแพ้มันหมด อ่ะสำหรับวันนี้ที่ว่าได้โอกาสมานั่งอัดเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยจองคิวที่สถาบันโรคผิวหนังไว้แล้วก็คือคิวเนี่ยได้วันนี้พอดีวันที่13กุมภาพันธ์มักจะมีคำถามที่เจอก็คือบอกว่าแบบอ้าวจองคิวได้ยังไงรอคิวนานไหมราคาเท่าไหร่แล้วแบบยาที่หมอได้เป็นยังไงแล้วก็แบบเหมือนที่เขาทำอ่ะมันดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้แบบหมดเปลือกเลยว่าแบบไปมาได้อะไรมาบ้างราคาเท่าไหร่ให้ทุกคนได้มาแบบลองพิจารณาดูเนาะ ตัดสินใจจองคิวไปเมื่อมกราคมเดือนที่แล้วก็คือเราได้คิวตอน กุมภาพันธ์วันนี้ใช่ไหม ซึ่งถามว่ารอคิวนานไหมก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะแล้วก็วิธีการจองก็จองผ่านโทรศัพท์คือหมวยเลือกวิธีโทรศัพท์นะจริงๆมันจองได้แบบเว็บไซต์โทรศัพท์หรือว่า walk in ก็ได้ ซึ่งบางคนนะแนะนำว่า walk in นะก็ได้เร็วเหมือนกันนะถ้าทุกคนเข้าไปก็คือกดคิวแล้วก็อาจจะได้คิวเลยด้วยเผลอๆเร็วกว่าคนที่แบบจองออนไลน์ไปด้วยซ้ำคือมันขึ้นอยู่กับเวลาที่คุณไปถึงด้วยอ่ะมันไม่ได้แค่แบบ ว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้แค่แบบว่าจองคิววันนี้ไหมอ่ะคือเรารู้สึกว่าถ้า walk in แล้วแบบไปนอกเวลาตอน4 โมงอ่ะคุณอาจจะได้ทำเลยวันนั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าในเวลาก็อาจจะต้องดูอีกทีว่าวันนั้นเขาคิวเยอะมากหรือเปล่า ความแตกต่างของในเวลาและนอกเวลาคืออะไรก็คือถ้าในเวลาเนี่ยมันจะอย่างที่บอกคือมันเป็นช่วงเช้าใช่ป่ะมันก็เหมือนแบบทำงานราชการนั่นแหละซึ่งในเวลามันก็จะเหมือนถูกกว่าก็คือค่าตรวจค่าหมออะไรเงี้ยก็จะประมาณ100 บาทแล้วไม่รวมค่ายาแล้วก็ อื่นๆถ้าหมอแบบสั่งยาที่แบบเป็นยาเวชสำอางที่เป็นของข้างนอกอ่ะมันก็จะแพงขึ้นอีกระดับหนึ่ง แล้วก็ถ้าเป็นนอกเวลาเนี่ยมันก็จะเริ่มตรวจ4 โมงถึง6 โมงอย่างที่บอกแล้วก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ400 บาทอันนี้คือเฉพาะค่าตรวจนะยังไม่รวมค่าหัตถการค่าปรึกษาหมอค่าอะไรก็ตามที่มันจะบานปลายออกมาก็คือเรียกได้ว่านอกเวลามันจะแพงกว่านั่นแหละ อ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราต้องรีบไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องออกแล้วเพราะเราจะสายแหละก็เลยต้องรีบไป สถาบันโรคผิวหนังเนี่ยมันอยู่ตรง BTS อนุสาวรีย์เนาะก็คือเดินไปได้ตรงเกาะราชวิถีคืออยู่ข้างโรงพยาบาลราชวิถีเลยคือมันค่อนข้างสะอาดนะเราเคยไปมาแล้วก็เดี๋ยวทุกคนไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงแล้ววันนี้เราจะกลับมารีวิวให้ฟังถึงค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราจ่ายไปวันนี้แล้วก็สิ่งที่เราได้กลับมาในวันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย
One eternity later.
สรุปก็คือไม่ได้ถ่ายอะไรมาทั้งสิ้นนะเพราะว่าเกรงใจคนที่โรงพยาบาลเนาะแล้วเขาก็ไม่ให้ใช้กล้องถ่ายรูปด้วยเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรากลับมานั่งอัดให้เพื่อนๆฟังนั่งเล่าให้ฟังที่บ้านดีกว่าน่าจะสะดวกกว่าก็วันนี้เป็นวันที่ยาวนานมากเพราะว่าเราไปตั้งแต่ 10 โมงครึ่งที่เราจองคิวเอาไว้เนาะพอไปถึงเนี่ยมันข้างโรงพยาบาลราชวิถีอ่ะมันจะมีสถาบันโรคผิวหนังอยู่แล้วเราก็เข้าไปเช็คอินที่ด้านล่างอ่ะเขาจะมีให้เราเช็คอินเช็คชื่อ ซึ่งเราก็แจ้งชื่อกับแจ้งรหัสที่เขาบอกไว้ตอนที่เราจองคิวอ่ะ แล้วเขาก็จะบอกเราว่าให้เราขึ้นไปที่ชั้นไหน ซึ่ง เรื่องโรคผิวหนังเนี่ยมันอยู่ที่ชั้น 9 แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 9 ได้เลย พอไปถึงมันก็จะมีเคาน์เตอร์ลงทะเบียนให้เราลงทะเบียน ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยมีประวัติผู้ป่วยเนี่ยก็คือทำประวัติให้เรียบร้อยเนาะ แล้วเขาก็จะให้เราไปวัดความดัน แล้วก็รอพยาบาลเรียกเขาก็จะถามว่าเราแบบ request หมอท่านไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็เลยแอบถามเขาไปว่าแบบมีหมอท่านไหนเก่งเรื่องสิวเป็นพิเศษไหมคะอะไรอย่างงี้เขาก็เลยบอกว่ามันก็ไม่มีนะไม่มีใครเก่งพิเศษทุกคนเก่งเท่ากันหมดแหละ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าความพึงพอใจของคนไข้เนาะว่าแบบสะดวกใจคุยกับท่านไหนหรืออะไรอย่างนี้ ซึ่งเราก็แบบถ้างั้นก็เอาหมอคนเดิมก็ได้ ลืมเล่านะว่าเราเคยมาแล้วที่สถาบันโรคผิวหนังครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วตอนแบบประมาณเดือน5อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราแบบไม่ได้ทายาต่อเนื่องอะทุกคนมันก็เลยแบบเหมือนไม่ได้หายแล้วก็แบบไม่ได้เลเซอร์ไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยก็คือใช้แค่ยาที่หมอให้มาแบบวันสองวันเองอะแล้วก็แบบ เราก็เลิกใช้ไปสรุปก็เลยมันก็เลยเหมือนยังไม่หายสักทีอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าปีนี้แหละจะตั้งปณิธานว่าฉันจะต้องแบบทายาทุกตัวทำตามที่หมอสั่งแล้วก็จะมาขอเลเซอร์แบบภายในวันนี้ให้หมดเลย พอได้คิวปุ๊บพี่พยาบาลเขาก็ให้เราไปนั่งรอหน้าห้องหมอ ห้องตรวจหมอรอคิวประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะรอคิวห้องตรวจหมอ ก็พอเข้าไปคุยกับหมอเนี่ยหมอเขาก็สืบแบบสอบถามประวัติว่าแบบเรามีแพ้ยาอะไรไหมแล้วก็แบบที่เป็นสิวเนี่ยมันหนักขนาดไหนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็บอกเขาว่าแบบเราก็เป็นมานานมากแล้วแล้วก็แบบไม่หายสักทีอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบครั้งที่แล้วที่ได้ยาไปอ่ะก็บอกหมอได้ไม่เต็มปากเนาะว่าแบบ ยามันดีหรือมันไม่ดีเพราะเราใช้ไม่หมดเนาะหมอก็เลยว่าอ๋องั้นถ้าไม่มีอะไรก็เอายาตัวเดิมไหมอะไรเงี้ยถ้าแบบว่ายาตัวเดิมไม่ได้แพ้หรือไม่ได้ระคายเคืองอ่ะก็จะจัดยาเซตเดิมให้ซึ่งเราก็แบบปฏิเสธไม่ออกเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้รอบที่แล้วแบบไม่ได้ใช้จนหมดอ่ะไม่ได้ใช้ตามที่หมอสั่งก็เลยอพอหมกไปว่าโอเคงั้นเอายาตัวเดิมก็ได้ค่ะอะไรอย่างนี้พอหมอเสร็จปุ๊บเขาก็เหมือนแบบเอาเคเดี๋ยวให้เรากลับบ้านเลยแล้วก็แบบเฮ้ยไม่ได้วันนี้เรามาเพื่อเราจะต้องได้เลเซอร์เท่านั้นเลยบอกหมอว่าหมอคะขอเลเซอร์ด้วยเพราะแบบครั้งที่แล้วอ่ะคุณหมอเขาให้ไปเลเซอร์เนาะ ก็ เขาก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอยากเลเซอร์ก็เลได้เดี๋ยวเขาจะส่งตัวขึ้นไปชั้น10เพื่อให้เราไปติดต่อเรื่องเลเซอร์แต่เขาบอกว่าถ้าเรามาตอนนี้เนี่ยคลินิกในเวลาช่วงเช้าเนี่ยคิวเลเซอร์มันนานมากซึ่งเราก็แบบโอ้มันคงไม่นานขนาดนั้นเราก็บอกหมอว่าส่งขึ้นไปดูก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวแบบรอดูเอง อีกหนึ่งอย่างที่ต้องเล่าก็คือเรื่องของการจอง เรื่องของการเลเซอร์นะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลเซอร์ที่สถาบันโรคผิวหนังเกี่ยวกับเรื่องสิวเนี่ยเราจะไม่สามารถขอเขาขึ้นไปเลเซอร์ได้เลยเราจะต้องไปให้หมอตรวจก่อนและให้หมอเป็นคนส่งตัวขึ้นไปเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างสำคัญว่าเราจะต้องเจอหมอก่อนทุกครั้งก่อนที่แบบจะให้เขาเป็นคนตัดสินใจว่าเราจะได้เลเซอร์ไหม วันนี้ที่เรามาเนี่ยมันคือเดือนกุมภาใช่ปะคิวที่ได้ก็คือเดือนพฤษภาคมก็คือแบบ2เดือนกว่าๆก็เลยแบบบอกเขาว่างั้นขอเป็นคิวนอกเวลาได้ไหมคะอะไรอย่างนี้เขาก็บอกว่าถ้าคิวนอกเวลาก็คือต้องไปกดบัตรคิวใหม่ข้างล่างเพื่อรอตรวจตอน4โมงเพราะว่าคลินิกนอกเวลามันตรวจ4โมงถึง6โมง เราก็เลยแบบวันนี้ต้องมาเสียเที่ยวเหรอเนี่ยก็เลยอ๋องั้นจะยอมรอก็ได้ แล้วพี่พยาบาลนะเขาก็น่ารักมากทุกคนเขาก็แนะนำเราว่าแบบจริงๆอ่ะมันสามารถจองคิวเลเซอร์ของคลินิกในเวลาไว้ก่อนได้นะอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเราอยากทำนอกเวลาด้วยอ่ะก็แบบทำสลับสลับกันไปก็ได้เพราะว่าจริงๆอ่ะเลเซอร์อ่ะมันไม่สามารถแบบเลครั้งเดียวแล้วมันเห็นผลมันต้องเลหลายครั้งแบบ 3-4 ครั้งหรือ5ครั้งขึ้นอยู่กับผิวหน้าแต่ละคนเนาะเราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเราจองคลินิกในเวลาไว้ด้วยแล้วเราก็จะไปกดบัตรคิวของนอกเวลาเพื่อให้ได้ทำวันนี้ด้วย พอ4 โมงเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาของคลินิกนอกเวลาใช่ปะเราก็รอคิวอีกประมาณ1 ชั่วโมงกว่าจะได้คิวห้องตรวจหมออะไรเงี้ยซึ่งเราก็ request คุณหมอไปเลยว่าแบบเราอ่ะจะขอเลเซอร์ซึ่งการที่เรารอคิวของคลินิกนอกเวลาด้วยในวันเดียวกันเนี่ยก็ทำให้เราต้องเสียค่าหมอ2 รอบเนาะจากรอบเช้าที่เสียไปแล้วก็คือต้องเสียรอบเย็นอีกรอบนึง แล้วก็ต้องเสียค่าหัตถการอื่นๆที่ไม่รวมด้วยก็คือเหมือนแบบเสีย2 รอบแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราจองคิวในเวลาเพื่อให้เราได้คิวเลเซอร์ตอนเดือนพฤษภามาด้วยแล้วก็วันนี้เราก็ได้เลเซอร์ด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งเลเซอร์ที่หมอเลือกให้เราเนี่ยก็คือเลเซอร์ชื่อ V-Beam เนาะเราไม่รู้ว่ามันเป็นชื่อเลเซอร์หรือมันเป็นชื่อเครื่องหรืออะไรนะแต่ว่ามันก็คือแบบตัว V-Beam ซึ่งเขาบอกว่า V-Beam เนี่ยมันจะช่วยลดเรื่องรอยแดงแล้วก็พวกแบบรอยเส้นเลือดขอดซึ่งมันก็ตอบโจทย์กับปัญหาสิวเรามากปัญหาผิวเราตอนนี้ ซึ่งเราก็แอบดูเอ้ยมันมีห้องข้างๆมันเขียนว่า Pico เลเซอร์เราก็เลยแบบเอ๊ะ Pico เลเซอร์มันกำลังดังช่วงนี้ใช่ไหมทุกคนเราก็เลยไปสืบดูว่า Pico เนี่ยมันทำอะไรก็คือจริงๆ Pico เนี่ยมันช่วยเรื่องแบบรอยดำของสิวแล้วก็พวกแบบ มีปัญหาผิวเรื้อรังนานอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบอันนั้นมันเหมือนจะรุนแรงกว่าของ V-Beam เนาะแต่ของ V-Beam มันจะเน้นที่รอยแดงแล้วก็รอยเส้นเลือดแต่มันก็ดูตอบโจทย์กับหน้าเราตอนนี้มากกว่าก่อนเลเซอร์คุณหมอเขาก็มีถามว่าเรามี budget ประมาณเท่าไหร่สำหรับการเลเซอร์ครั้งนี้เราก็บอกว่าขอไม่เกิน 3,000 ได้ไหมคะคุณหมอเขาก็เลยแบบโอ้น่าจะพออยู่นะดูจากรอยสิวบนหน้าเราอะไรเงี้ยซึ่งพอถ้ากำหนดงบไป 3,000 เนี่ยเขาก็บอกว่ามันเลเซอร์ได้ประมาณ 31-40 ช็อตเราก็ตอบตกลงแล้วก็ไปเลเซอร์ทันทีพอขึ้นไปที่ชั้น 10 แล้วก็ไปล้างหน้าซึ่งห้องล้างหน้าทุกคนมันไม่มี cleansing ให้นะใครที่ไปเนี่ยก็แนะนำว่าอย่าแต่งหน้าไปเพราะมันเหมือนมีแบบพี่คนที่เขาแต่งหน้ามาก็คือทำอะไรไม่ได้นะคะมีแบบทั้งสิวมัสคาร่าเอ้ยทั้งคิ้วมัสคาร่าเลยอะไรเลยคือเขาก็ลบเท่าที่ลบได้จากอีน้ำยาล้างหน้าที่โรงพยาบาลมีให้เนาะมันไม่มี cleansing แต่มีสำลีเช็ดหน้าให้ ก็หรือถ้าใครแต่งหน้ามาก็เตรียม cleansing มาด้วยก็ได้นะอ่ะก็คือพอล้างหน้าเสร็จก็รอเลเซอร์ตอนที่เลเซอร์เนี่ยคุณหมอก็ยิง 31-40 ช็อตใช่ป่ะใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีอะก็คือเสร็จแล้วมันจะแบบเจ็บๆแป๊บๆนิดนึงอะมันไม่ได้แบบเจ็บมากแล้วก็ตอนที่เลเขาก็จะให้ใส่ที่ปิดตาซึ่งเขาบอกว่ามันจะมีแสงนะอย่าลืมตาอะไรเงี้ยก็5 นาทีเสร็จแล้วเราก็ออกมานั่งรอสวยๆซึ่งก่อนออกมาเนี่ยหมอก็ให้ถุงประคบเย็นมาอันนึงซึ่งมันราคา20 บาทนะทุกคนมันไม่ได้ฟรีนะพอเลเซอร์เสร็จเนี่ยก็ลงมาจ่ายเงินแล้วก็รับยาแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะ ตอนเช้าที่หมวยไปเนี่ยเป็นคลินิกในเวลาเนาะคุณหมอให้ยามาทั้งหมด5ตัวก็คือตัวแรกมี Benzac ตัวนี้ 2.5% ตัวนี้ทุกคนน่าจะพอรู้จักกันอยู่แล้วเนาะเพื่อนคู่หูคู่สิวของทุกคนน่าจะเคยผ่านยาตัวนี้มาเขาบอกว่ามันจะช่วยเหมือนกำจัดพวกเชื้อแบคทีเรียสำหรับพวกสิวอักเสบได้ดีกว่าสิวอุดตันนะตัวนี้ก็ใช้สำหรับสิวอักเสบได้ซึ่งวิธีทาก็คือทาก่อนล้างหน้าประมาณ 5-10 นาทีแล้วก็ล้างออกไปพร้อมสบู่ล้างหน้าเลยตัวนี้ตัวที่2ก็คือสบู่ล้างหน้าของโรงพยาบาลเองเนาะมันจะ texture มันจะเป็นน้ำใสๆเหมือนแบบน้ำยาอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็กลิ่นมันจะคล้ายๆกับแป้งโยคีอะถ้าใครผ่านยุค90มาน่าจะรู้จักแป้งโยคีนะแล้วก็ตัวนี้จะไม่มีฟองเลยก็คือเขาให้ใช้ล้างหน้าทุกวันเช้าเย็น ส่วนตัวที่3ที่ได้มาเนี่ยจะเป็นยาทาสิวนะเขาเขียนว่าไว้ทาสิวอักเสบตัวนี้มันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆแอลกอฮอล์เลยทุกคนมันค่อนข้างจะแสบๆหน้านะถ้าทาลงไปอ่ะเขาให้ทาเช้าเย็นแล้วก็วิธีทาเนี่ยก็ให้ จุ่มสำลีหรือว่าใช้สำลีปัดปากแล้วก็ทาบริเวณที่เป็นสิวเนาะตัวที่4เนี่ยก็เป็นครีมแต้มสิวเนาะเป็นกระปุกแบบสีส้มแบบนี้ของทางโรงพยาบาลเขาเองเลยซึ่งมันมีความคล้ายกับตัวผงวิเศษที่ทุกคนเคยทานะมันจะเหมือนแบบผงวิเศษที่เอามาละลายน้ำแล้วแล้วก็เอามาอัดเป็นกระปุกครีมอะ <laughs> มันคือใช่เลยทุกคนคิดว่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะดมจากกลิ่นเอาคิดว่าใช่ ตัวที่5เนี่ยมันเป็นครีมบำรุงผิวที่นอกเหนือจากยาที่โรงพยาบาลจัดให้เนาะก็เป็นของ counter brand ก็คือ La Roche-Posay Effaclar S ตัวนี้นะซึ่งตัวนี้มันเหมือนแบบช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็แบบสำหรับผิวระคายเคืองง่ายอ่ะก็คือจะช่วยเรื่องแบบ ความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเดาว่าเพราะว่าหมอเขาบอกว่ายาทาสิวของทางโรงพยาบาลเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวค่อนข้างแห้งเขาก็เลยเหมือนให้พวกแบบครีมบำรุงผิวมาด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ให้ตัวนี้มาทาซึ่งหลอดเนี่ยเขาคิดแยกจากบิลใบเสร็จที่เราได้มานะมันก็คือราคา780 บาทตอนที่เราไป search หาใน Lazada เนี่ยมันพันต้นๆพันนิดๆอ่ะก็คือถ้าซื้อกับโรงพยาบาลก็เหมือนจะได้ราคาที่ถูกกว่านะทุกคนตัวนี้ส่วนอีกตัวหนึ่งรอบเย็นที่เราไปรอบเย็นเป็นของคลินิกนอกเวลาเนาะที่เราขอเขาเลเซอร์คุณหมอเขาก็แนะนำว่าเขาอยากให้ครีมกลับมาทารอยดำซึ่งตัวที่เขาให้เรามาเนี่ยก็คือตัวนี้ Skinoren เนาะเอาไว้ทารอยดำจากสิวต่างๆก็เอาไว้ทาควบคู่กันทั้งหมดที่เราได้ ก็หมดแหละสำหรับยาวันนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องค่าใช้จ่ายกัน สำหรับรอบเช้าที่เราไปในเวลาเนี่ยมันจะมีค่าบริการทางพยาบาลของโรงพยาบาลเนี่ยประมาณ50 บาทถูกจัง ตอนแรกเรานึกว่า100เขาเขียน50 บาท ค่าแล้วก็ค่ายาเนี่ย205 บาทรวมบิลก็คือ305 บาทเนาะ อันนี้คือของตอนเช้าที่เราไปคลินิกในเวลาราคาดีมากแต่บิลนี้เนี่ยไม่ได้รวมไอตัว Duo Effaclar นะที่เป็นของ La Roche-Posay ก็คือเขาคิดบิลแยกมาราคา780 บาทที่เราบอกเนาะ ก็รวมๆแล้วตอนเช้าก็คือตก 1,085 บาท สำหรับตอนเช้าที่เราจ่ายไป ส่วนตอนเย็นที่เป็นคลินิกนอกเวลาเนาะเขาคิดค่าบริการทางการแพทย์เนี่ยอยู่ที่300 บาท แล้วก็ค่ายาที่เป็น Skinoren อะ500 บาท แล้วก็มีค่าหัตถกรรมที่เป็นตัวเลเซอร์ VV มา 1,400 บาท แล้วก็มีค่าหมออีก700รวมทั้งบิลเนี้ยราคา 3,600 บาท ก็รวมเช้าเย็นก็คือหมดไป 4,000 กว่าบาทสำหรับวันนี้เนาะ จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวทุกอย่างที่เราไปทำมาเนาะทั้งเรื่องสิวเรื่องยาค่ารักษาแล้วก็ที่เราไปเลเซอร์มาเนาะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามชม EP ต่อๆไปของซีรีส์สิวนี้ด้วยนะว่า เดือนหน้าที่เราไปทำเลเซอร์ครั้งที่2เนี่ยผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงแล้วมันจะดีจริงหรือเปล่าเราจะมีแพ้ยาอะไรไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังในตอนที่2เดือนหน้าเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปเนาะไงก็วันนี้ขอตัวไปแล้วนะทุกคนเหนื่อยมากเหนื่อยมาทั้งวันขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย บาย